สิ่งก่อสร้าง ที่คาดว่า น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่สร้างตามแบบฉบับสมัยเก่า ก็คือการสร้างแบบไม่ใช้เหล็กหรือตะปูหรือ คัดตอกครับ ใช้หินการวางเทินๆข้างหลังผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือประตูทางด้านเข้าสะพาน เรียกสะพานนาคราชนะครับ การสร้างก็จำลองแบบสมัยเก่า มีสระน้ำ รายรอบทั้งสองด้าน อันนั้นก็เป็นเจดีย์ การสร้างทางด้านหน้า วัดนี้เป็นวัดสร้างใหม่ก็จริงแต่จะสร้างให้เหมือนสมัยเก่าก็คือสร้างแบบ ไม่ใช้ น็อตตะปูเหล็กอะไรที่เป็นสร้างแต่ที่เห็นนั่งร้านนี่เหล็กนะครับ คือ แต่ไม่เป็นส่วนประกอบในการสร้าง สมัยก่อนเขาก็คงมัดไม้ขึ้นไป ทำเป็นชั้นๆแต่สมัยนี้ก็ใช้เหล็กทำแบบนี้ครับ ส่วนการยกหินก็ใช้รถเครนนะ ก็ สงสัยอยู่ว่าสมัยก่อนหินก้อนใหญ่ๆก้อนบนสุด เข้าขึ้นยังไง ใช้เครนแล้วใช้การชักลอกขึ้นนะ หรือการ ถ้าถมดินเพื่อให้สร้างมันก็สร้างยากอีกครับ ก็น่าจะเป็นการชักลอก เดี๋ยวผมจะพาเดินดู รอบๆข้างในวัดภูม่านฟ้านะ เสียงรองเท้านี่ขนาดว่าเดินเบาก็น่าจะดังนะครับเวลาเอา คลิปมามี คนมาคอมเมนต์ เขาบอกว่าห้ามรบกวนช่างนะครับ เนี่ยหลวงพ่อท่านมาคุมงานนะเย็นๆ ท่านมาตรวจงานเมื่อเช้าผม ได้มีโอกาสไหว้ท่านแล้ว เนี่ยเก้าอี้ที่ตั้งตามเสา เสานี้ก็ต้องตามมาแกะสลักลวดลายอีกนะครับ ไม่ใช่เสาแล้วมาตั้ง ก็กว่าจะเสร็จ หลวงพ่อท่านบอกว่า จะสร้าง3ช่วงอายุคนคือ200ปี ของท่านคือยุคแรกนะครับ เนี่ยยุคของท่านสร้างอยู่เนี่ย ท่านก็ หมายถึงว่าต้องมีลูกศิษย์มาสร้างต่อ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ภายใน บริเวณวัดนะครับ สำหรับคนที่เคยมาก็ดูความแตกต่างวันที่ ท่านมากับผมมาแตกต่างกันยังไง ผมมารอบที่ 4 วันเวลาไม่เหมือนเดิมเนี่ยนี่ก็มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะ หลายจุดมีการเปลี่ยนแปลงหลายจุดมีการสร้างนะฮะ เพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ผมถาม คน ทำงานในวัดนะครับ รถเครนเนี่ย มีบริษัทรับจ้างก็มีรถเครนมาช่วยบริจาคทำก็มีนะครับไม่ใช่จ้าง เหมือนมาทำบุญเหมือนที่ผมบอกว่า มีน้ำแข็งมาส่งฟรี สำหรับการสร้าง ก็ขออนุโมทนาสาธุ บางคนก็อาจจะบอกว่า มีบริษัทรับเหมาไม่อันนี้มันไม่ได้ทำเป็นแบบบริษัทนะครับก็คือทำตามศรัทธา งบมีมาทำไปเรื่อยๆนะ ก็จะไม่ ได้แบบ ตั้งงบประมาณไว้แล้วก็มาหาเงินสมทบอะไรอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้ทำแบบนั้น ส่วนเงินก็มาจากคนที่มาทำบุญนี่แหละครับ ก็ทำไปเรื่อยๆมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมาก วันนี้ผมก็ ตั้งเป้าจะหยอดให้ครบทุกตู้เหมือนกัน นะครับ ตู้มีดอกไม้ธูปเทียนเราไม่ขึ้นไหว้เราเอาใจไหว้ ก็หยอดครับ เพราะว่าไม่ต้องวางกล้อง นี่ฮะจะให้ดูวิธียกหินขึ้นนะครับ ใช้เครนนี้ยกขึ้น ทุกอย่างเนี่ยแรงงานเห็นไหมครับ ขั้นไม่ต้องจ้างก็คือพระ สงฆ์ที่มาบวชในงาน ในวัดบางคนก็มาบวชเพื่อจะ มาสร้างวัดเลยก็มี เนี่ยที่ขับเชนก็พระนะครับ ท่านก็ใส่เสื้อชั้นยาว ที่ยืนข้างบนแม่ชีนะครับ เป็นคนดู นี่เห็นไหมครับแล้วรถเชนอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าจ้างบริษัทก็ต้องมีคนงานของบริษัท ก็คือรถเชน คนบริจาคมาช่วยสร้างวัดนะครับ จะให้ดูการยก อันนี้เหมือนแค่จะยก เชนไม่ได้เคลื่อนย้ายยกหินขึ้นมาตั้งเพื่อจะแกะสลักหรือเปล่าไม่แน่ใจดูนะครับ ดูนะครับ เนี่ยแม่ชีก็ช่วยกัน แล้วก็ที่เห็นรถมาฝั่งโน้นก็ รถบรรทุกหินก้อนใหญ่นะครับ เพื่อจะอ้อมเข้าไปลงไว้ข้างหลังในวัด ตรงนี้ก็ถ้าเปรียบแม่นห้างสินค้าก็เป็นสโตร์ที่เก็บวัตถุดิบเก็บของ เป็น โรงงานก็คือที่ ผลิตชิ้นส่วน อยากให้ดูนะว่าการยกหินแต่ละก้อนมันยากขนาดไหน เนี่ยหิน แต่ละก้อนมีแต่ก้อนใหญ่ๆครับ อยากจะให้ดูอีกมุม ที่เขาจะยก นี่เห็นไหมครับก้อนหิน เป็นช้างก็เอาไม่ได้ เนี่ยพยายามจะยกหินก้อนเดียวเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ได้ส่วน ก็ต้องจะรัดใหม่ เอาหินแต่ละต้น หินนี้ได้จากใต้ดินนะครับไม่ได้หินที่เราเห็นบนภูเขาขุดลงไปในดิน ครับ มาจากอำเภอปากคำว่างั้น มันเห็นไหมครับเห็นรถขนหินคันโน้นไปก็เอาไปวางเรียงไว้ข้างโน้น เนี่ยกว่าท่านจะห่อ จะยกขึ้นได้แต่ละอันมันก็ไม่ใช่ง่ายหล่นลงมามันก็อาจจะมีแตกเสียหาย ดูนะครับ จะยกยังไง เหมือนจะทำเสร็จแล้วว่าจะยกยังไง ให้ดูวิธีการยก เอาไม่ได้อีกครับ ก็ยังยกไม่ได้ เนี่ยมีหินแตกออกมาเล็กๆนะดูนะลุ้นลุ้น ลุ้นครับ โอ้มีการวัดด้วยครับ มีการวัดระดับด้วยว่าการจะหินขึ้นตั้งนี้ครับ ตรงแม่ชีอยู่นี่แหละครับ เพื่อนำขึ้นมาแกะสลัก ท่านจะยกได้ไง มีการวัดระดับด้วย นะครับ มี ไม้ ประหลอดวัดน้ำดูน้ำหนักนะเพื่อไม่ให้หนักมาด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าสมดุลค่อยจะยกขึ้นได้ประมาณนั้นเท่าที่ดูนะครับ เหมือนจะได้แล้วจะดู ได้อีกด้านหนึ่ง ได้แล้วครับ สั่งให้ยกแล้ว นี่ครับ น่าจะมาวางตรงแม่ชียืน นี่แรงงานในวัดหมายถึงว่าช่างตัวจริงเลย โอ้โห เสียวนะครับ ดูการมัดยังไงอ่ะ ไม่มีตัวเจาะรูแต่มัดรอบข้าง ถ้าเกิดรูดขึ้นทำยังไง เนี่ยดูพระท่านจะขึ้นไปช่วยวางตรงนี้แน่เป็นแบบนี้ เนี่ย เจ้าขึ้นวางนะ เป็นสมัยก่อนนี้กว่าจะได้แต่ละก้อนก็ลำบากนะ สมัยนี้ก็แบบจิตอาสาทำบุญบริจาค ถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะมีทำบุญ อาสาใช้แรงงานทาส ประมาณนั้น ไปตามยุคสมัย ดูนะครับ กว่าจะเอาลงทาบกันได้ ที่ยกขึ้นก็คือน่าจะตัดเท่ากันแล้วเพื่อไปวางทาบ จะมีการตามขึ้นแกะสลัก นี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ชมความคืบหน้าในการสร้างวัดภูม่านฟ้าต่อ การยกหินแต่ละก้อนก็ประมาณนี้ยากลำบากแสนเข็ญครับ